นี่เราใช้เครื่องบดกันเลยครับ
จ้ะ น้องหมาตัวเล็กๆก็กินได้จ้ะ
อ่าว่องไวกันเลยทีเดียว
จ้า
แพงไหมเนี่ยเครื่องตัวนี้คุณแม่ค้า วงเบลเลอร์เลยยี่สิบห้าบาทใช่ไหม โอเคเลยวันใช้เยอะไหมเนี่ยยอดรวมทั้งหมดนะครับ ร้อยโลได้มั้งครับ ประมาณร้อยโลโอ้สุดยอดเลย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับรายการ มาดูกันครับผม และขณะนี้ผมอยู่ที่ร้านไก่ทอดพิกัดตลาดนัดวัดสหกรณ์วันศุกร์ครับผม
ใส่นี่เลยค่ะน่องละสิบบาท
เป็นนัดตอนเย็นครับผม
อันนั้นสามสิบ
เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็กำลังเข้ากันเลยทีเดียวครับผม
สับไหม สับสะโพกใช่ไหมเราไม่สับ พี่อะไรจ๊ะเดิมค่ะ
สวัสดีพ่อค้าสวัสดีคุณแม่ค้าด้วยนะครับกำลังวุ่นเลยทีเดียว
ที่สแกนใช่ไหม จ้ะ เรามาสแกน มีคนละมีคนละครึ่ง
อ๋อเอาหนังไก่ด้วยเหรอเอาหนังไก่ด้วยเหรอ มันจะแข็งหน่อยนะลูกหนูเคี้ยวไหวเหรอคะ
หกสิบบาทเนาะหกสิบบาท
เอาน่องด้วยไหมสมคิดเอาน่องไก่ด้วยไหม
อันนี้ละเอียดที่มา
เอาหนังเนาะหนังไก่ยังไงคะ
ยี่สิบบาท
สามถุงห้าสิบเหมือนกันนะ นะ
อันนี้อันนี้สามจาน
เอาไปร้อยหนึ่งเลย เนี่ยลูกทางนี้ลูก หนู หนูจ๋า กระโมถือค่ะลูก อ่าดูของเราด้วย เราไม่ใส่ถุงก่อน
ไปเอาอะไรดี
เอาหนังไก่ถุงนึง
ของน้าเขาร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ของเจ๊เอาอะไรดีที่โคก่อนจ้ะ หกห้า อันนี้จ้ะ
ขอบคุณนะคะอ่า
อ่า
ขอบคุณคนสวยเลย
คุณแม่ค้าหนังไก่กรอบขายเท่าไหร่ยี่สิบใช่ไหมฮะ
ยี่สิบบาทจ้ะ
อ๋อ
อร่อยมากเลย
อร่อยตัวนี้เป็นอะไรตัวนี้เป็นอะไรเนี่ยกำลังจัดเนี่ย
ตัวไหนจ๊ะไอตัวนี้เหรอคะคอจ้ะ
โอเค
คอจานละยี่สิบ
ยี่สิบบาทนะโอ้
น่องไก่น่องละสิบบาท
นี่นะน่องละสิบบาทนะ
จ้ะ
ตัวนี้เป็นอะไรครับคุณแม่ค้า
อันนี้เป็นสะโพกค่ะ
เท่าไหร่ครับผม
สามสิบบาท
สามสิบบาทนะ
จ้ะ แล้วก็นี่สะโพกจัมโบ้สามห้า
อือฮึ ครับผม
จ้ะนี่จะเป็นโครงไก่สับบด
อ่าฮะ
ถ้าแบบว่าทีละตัวมันจะไม่ค่อยทันทางนี้ลูกค้าหยิบไปได้เลย
อ๋อ อ๋อโอเคเลยเท่าไหร่เท่าไหร่
มียี่สิบห้าบาทตัวหนึ่งจ้ะ
ตัวหนึ่งนะ
จ้าตัวหนึ่งมีทั้งบดทั้งสับ
โอ้ ครับผมข้าวเหนียวขายไงคุณแม่ค้า
ข้าวเหนียวห่อละห้าบาท
ห่อละห้าบาทนะโอเคขอบคุณครับ
จ้า จ้า
โอ้นี่กำลังทอดกันใหม่ๆเลยนะ ตัวนี้เป็นโครงนะครับเพื่อน สองกระทะกันเลยทีเดียวครับผม เดี๋ยววันนี้มีเพื่อนๆถามมาหลายคนเลยเอ้ยทำไมร้านไก่ทอดน้ำมันมันดำคือ ข้อหนึ่งเลยเนี่ย ที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ยคือใช้ไฟแรง ข้อสองก็คือไอ้ส่วนผสมของพวกเครื่องหมัก แล้วก็พวกแป้งพวกกระเทียมอะไรพวกเนี้ย มันจะทำให้น้ำมันดำเร็วนะครับเพื่อน
มันเขียนทุกวันเลยจ้ะ
ๆอ่าน้ำมันจะเปลี่ยนทุกวัน เห็นเพื่อนๆถามมาเยอะก็เลยจะมาบอกกันในคลิปนี้เลยครับผม นี่ทอดเสร็จแล้วก็ช้อนกากออกนะครับเพื่อนๆ
มันเท่าไหร่เนี่ย
ของไปนู่นเลยของเขาทอดทอนของไปนู่นเลย ทอดต่อเลย
การบดจ้า
นี่เราใช้เครื่องบดกันเลยนะครับ
จ้า น้องหมาตัวเล็กๆก็กินได้จ้า
อ่าว่องไวกันเลยทีเดียว
จ้า
แพงไหมเนี่ยเครื่องตัวนี้คุณแม่ค้า
ดีหมื่นกว่าบาท
อ๋อหมื่นกว่าบาทนะเพื่อนมีมอเตอร์อยู่ด้านล่างนะ
จ้า
โอ้แป๊บเดียวเอง
อ่า ถ้าสับก็จะนานหน่อย
อืมสับจะนานนะอันนี้ละเอียดเลยนะ
จ้าจ้า
เรียบร้อยครับผม
จ้า
ตัวนี้เป็นอะไรเนี่ยคุณพ่อค้าเป็นน่องนะ
น่องครับน่องครับ อ่า โอ้
สองกระทะกันเลยทีเดียวครับผม
ทอดนั่นเหรอ สักสิบสิบนาทีสิบกว่านาทีประมาณ
อืมใช้เวลาประมาณสิบกว่านาทีนะ
ครับ
สีน่ารับประทานเลย
อ่า
ตัวนี้เราใช้แป้งอะไรเนี่ยคุณพ่อค้า
ครับก็แป้งทอดกรอบทั่วๆไปครับ
อ๋อแป้งทอดกรอบทั่วไปนะ
ครับ
สีน่ารับประทานกันเลยทีเดียว
<laughs>
พวงเบ้อเร่อเลยยี่สิบห้าบาทใช่ไหม
ครับผม
โอเคเลยวันใช้เยอะไหมเนี่ยยอดรวมทั้งหมดนะครับ
สักร้อยโลได้ไหมครับ
ประมาณร้อยโลโอ้สุดยอดเลย
<laughs> ครับ ครับ
โอ้โห สีน่ารับประทานกันเลยทีเดียวครับผม
อ่า
เรียบร้อย ช้อนกากขึ้นนะครับ
จะไหม้
อ่าเดี๋ยวจะไหม้นะครับเพื่อนๆ เรียบร้อย อันนี้แบบสับก็มีนะครับเพื่อนๆ
ตัวเล็กก็ยี่สิบตัวใหญ่ยี่สิบห้า
อ่าตัวเล็กยี่สิบตัวใหญ่ยี่สิบห้านะ
จ้า
คุณแม่ค้าของเราขายตลาดนัดวัดสากรวันไหนบ้างกี่โมงถึงกี่โมงครับ
มีวันจันทร์ วันจันทร์เย็นกับวันศุกร์เย็นจ้ะ
ครับผมตั้งแต่กี่โมงครับผม
จ้า ตั้งแต่บ่ายสามโมง
ถึง
จนถึงประมาณสองทุ่มเลย
อ่าถึงสองทุ่มนะแล้ววันอื่นมีไหมวันอื่นขายที่ไหน
จ้ะ วันอื่น วันอื่นขายที่วัดโกกากสองวัน
ครับผม
จ้ะ
วันอะไรบ้างเอ่ย
ต้องบอกวันไหมวันวันพุธกับวันเสาร์
อ่าวันพุธกับวันเสาร์นะโกกากจะมีช่วงเย็นนะครับเพื่อนๆโอเคขอบคุณมากครับ
จ้า จ้า จ้า
ผมก็ไปโกกากนะไม่เจอ
โอ้อยู่อยู่ปากทางเข้าเลยจ้ะ
อ๋อ
จ้ะ อยู่ซอยแรกๆเลย
อ๋อซอยแรกเลยนะ
จ้ะ
มีเคยสับพลาดเอานิ้วไปไหมเนี่ยคุณแม่ค้า
โอ้ ยังยังจ้ะ
ยังนะ
แต่ลูกชายเคยโดนละ
อ๋อเคยโดนแล้วนะอ๋อตั้งระวังครับผม
<laughs> อ่าเลือกเลยจ้า
เลือกเลยครับผมเลือกเลยครับผมตอนนี้ลูกค้ากำลังเข้ากันเลยทีเดียวครับผม
เอาเอง
เลือกได้เลยครับผม
ไก่เสร็จเขากลับนะ น่องละสิบบาท สามน่องข้าวเหนียวห่อสองห่อพอแล้ว เออ ไม่เผื่อพ่อเลยเหรอกินอะไรกินเดียว สอง ข้าวเหนียวห้าบาทจ้า ถามให้แน่ใจค่ะไม่ชัด ไปดูในนั้น มะม่วงให้แม่
ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาหยุดกันเลยทีเดียวครับผม
อ่ะไอ้มอส นี่ถุงเท่าไหร่ เอาร้อยหนึ่ง
เรียบร้อยครับผม
เอาอะไรดีจ๊ะ ค่ะ พี่เอา
แม่พี่อะไร
บดห้า บดห้าสิบ นี่ลูกค้าประจำจ้ะ
อ่าลูกค้าประจำนะคุณลูกค้ามาซื้อบ่อยไหมฮะ
บ่อยค่ะ
อืมอร่อยไหมอ่ะ
มาทุกไอ้นี่เลยทุกวันทุกนัดเลยที่มีนัด
ไก่บนร้อยนึงจ้ะ
อืมขายดีกันเลยทีเดียวครับผม
อันนี้ ถุงนี้ถุงห้าสิบเหรอ
เดี๋ยวร้อยหนึ่งนะ
อ่า
วันนี้ก็บดกันไม่หยุดกันเลยทีเดียวครับผม เรียบร้อย
ของนะ ครับ
สวัสดีคุณลูกค้าครับมาซื้อร้านนี้บ่อยไหมครับ
บ่อยอยู่จ้า
อืมติดใจอะไรครับผมมาบ่อย
ทำอร่อยสะอาดแล้วก็อร่อยด้วยจ้า
อร่อยด้วยถูกไหมถูกหรือแพง
ถูกจ้าชิ้นก็ใหญ่
อ๋อชิ้นก็ใหญ่ด้วยเตรียมกันมาปะเนี่ย
ไม่ได้เตรียมจ้า
ไม่ได้เตรียมนะโอเคขอบคุณมากครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
ตรงร้าน ตรงข้างร้านพี่ต่ายอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้อยู่ร้านหมูย่างนะ
เดี๋ยวนี้มีหมูน้ำตกด้วยนะ
อืม
อ๋อครับผม โอเคยังไงเดี๋ยววันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณคุณลุงมากคุณ
ครับผม ครับ
แม่ค้าด้วย
ครับ
ขอบคุณน้องด้วยครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับกับรายการมาดูกันครับผม แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับผมร้านไก่ทอดตลาดนัดวัดสหกรณ์วันศุกร์ตอนเย็นครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม